สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูรายชื่อของทีมชาติเกาหลีใต้นะคะ สิบสอง รายชื่อที่จะไปลุยศึกโอลิมปิกที่โตเกียวปีนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมที่จะแข่งขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาคมนะคะ โดย สิบสอง รายชื่อนะคะ ตำแหน่งแรกตำแหน่งเซตเตอร์ก็จะมียอมเฮซอนนะคะ เซตเตอร์คนที่สองก็คืออันเฮจินค่ะ หัวเสาคนแรกก็จะเป็นคิมยอนคองนะคะ คนที่สองก็คือเพียวซึงจู คนที่สามอีโซยอง แล้วก็คนที่สี่ปาร์คจองอาค่ะ ตำแหน่งบีหลังนะคะ มีสองคนคือคิมฮีจินและจองจีอุนค่ะ ตำแหน่งบอลเร็วเอาไปด้วยกันทั้งหมดสามคนคือยางโฮจิน พักอึนจิน แล้วก็คิมซูจีค่ะ คิมซูจีนี่เขาไม่ได้มาแข่ง วี เอ็น แอล เนาะ แต่ว่าโค้ชสเตฟานโนก็เลือกเอามาด้วยนะคะ ในการแข่งขันโอลิมปิก ส่วนตำแหน่งลิเบโรก็เป็นโอจียองค่ะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือโค้ชสเตฟานโน ลาวาลินีนะคะ โดยเกาหลีใต้อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเจ้าภาพญี่ปุ่น ทีมเซอร์เบีย ทีมบราซิล ทีมโดมินิกัน แล้วก็เคนยาค่ะ นัดแรกจะแข่งในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ โดยจะแข่งพบกับทีมชาติบราซิล แข่งตอนเวลาประมาณ สองทุ่มนะคะ ตามเวลาในประเทศไทยเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。